โฆษณา Reels เข้าแล้วจะได้เงินจากคลิปเก่าๆไหม ตามไปดูเลยครับ เมื่อวานนี้พี่หลิงนะครับที่เรียนกับผมเนี่ยเขาทักมาบอกนะครับว่าเพิ่งตั้งค่ารายได้จาก Reels ได้เมื่อ 5 นาทีที่แล้ว ยอดก็เด้งขึ้นมาแบบนี้เลย เป็นยอดรายได้ตั้งแต่วันที่ 4 นะครับถึงวันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมา เพิ่งเปิดสร้างรายได้ไปได้เมื่อวานนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นรายได้ย้อนหลังนะบางที Reels ของเรานะครับยังเปิดตั้งค่ารับรายได้ไม่ได้เลย แต่ว่ามีโฆษณามาติดแบบนี้แล้ว ผมคิดว่าเขาน่าจะชำระเงินนะครับย้อนหลังให้เรา วิดีโอไหนที่วิ่งดีๆ แล้วก็กำลังวิ่งต่อไปเนี่ยก็สามารถสร้างรายได้ได้เรื่อยๆเลยครับ แต่ข่าวร้ายก็คือยอดนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ยอดจริงที่ได้รับนะครับ เพราะว่าเช้านี้เนี่ยทางระบบ Meta ได้ออกมาบอกนะ ว่ารายได้จาก Reels ตั้งแต่วันที่ 6 กรกฎาคมถึงวันที่ 1 สิงหาเนี่ยระบบล่มนะครับ ยอดที่หลายๆ คนได้เยอะๆกันเนี่ยอาจจะไม่ใช่ยอดจริง ซึ่งก็รอดูอีกทีนะครับว่ายอดจริงๆที่เราจะได้รับเนี่ยตอนเขาโอนเงินมาให้เราเราจะได้กี่บาท